สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเตรียมอาหารไทยสำหรับต้อนรับ ลูกค้านะคะ อาหารไทยที่เราเตรียมรับก็คือทำง่ายๆค่ะจะเป็นพวก Nudeln ผัดมีผัดไทย ผัดเส้น rolling roller อาหารที่หลักๆที่เราทำอยู่แล้วนะคะ ชุดตัวนี้ก็ใช้กินกับไส้กรอกเยอรมันชนิดที่เป็นไส้กรอกต้มนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์เราซื้อมาเป็นถุงอย่างนี้เลย ทอดทีหลังนะคะเพื่อนๆมันจะได้กรอบๆตอนที่เขาจะกินเราใช้สองถุงนะ ก็ขนาด ถุงหนึ่งก็ครึ่งกิโลอ่ะ ไก่ชุบแป้งทอดก็จะทอดประมาณสุกนะคะเพราะว่าจะลงผัดทีเดียวตอนลูกค้าสั่ง ทุก อันนี้เราจะผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไก่นะคะ ผัดหัวหอมพริกสีก่อนนะคะเตรียมไว้ แกงจืดผักกาดขาวเพื่อนๆห่อหมู วันนี้ วันอาทิตย์นะคะเมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยเพราะว่า ยุ่งมากเลยวิดีโอเมื่อวานไม่ได้ทำนะคะ อันนี้วันนี้เป็นแกงจืด ผักกาด ขาว ห่อหมู นี่ น่ากิน วันนี้ เสร็จแล้วนะคะเสร็จพอดีลูกค้ามาพอดี Morgen ein Minuten bitte warten นี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆแกงจืดเสร็จแล้วค่ะต้มโครงกระดูกไก่ทั้งตัว น้ำหวานอร่อยมากเลยค่ะตัวนี้ก็ใช้กิน กับไส้กรอกเยอรมันเป็นไส้กรอกต้มนะคะหรือ Kockwurst เปิดน้ำอุ่นท่วมเส้นนะคะแช่ไว้ประมาณสักสิบนาทีถึงสิบห้านาที ไทยกุ้งผัดไทยเป็ดสองที่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมีเส้นหมี่เหลืองตัวนี้นะคะหมี่ไข่ตัวนี้เสริมอีกตัวนะคะ ผัดง่ายแล้วก็ผัดได้เร็วด้วย หลังจากเราต้มเสร็จเราก็จะล้างน้ำนะคะ ให้มันแป้งมันออก ให้หมดล้างครั้งเดียวก็พอ หมี่ซั่วนะคะ ใส่เลยใส่ สำหรับ สิบคนเลยค่ะ ผัดที่ Gebratene Nudeln mit Ente ผัดหมี่ไข่ กับเป็ดนะคะ
Wolltest du die Wurst nicht essen? Ich sag, wir haben beim Metzger extra Bärchenwurst mitgenommen. Ich sag, die musst du essen. Das geht nicht.
ผัดหมี่เหลืองเป็ดค่ะ
Haben wir essen, ne?
เอากลับนะคะ
Ja.
กำลังจะเคี่ยวให้มันแตกมันนะคะ พอพริกมัสมั่นแตกมันแล้วเราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปผัดเลยค่ะ อันนี้เราผัดพริกมัสมั่นจนได้ที่แล้วนะคะ แตกมันดีแล้วก็จะใส่ไก่ลงไปผัดเลยนะคะ That is Hähnchenfleisch for Masman pasta or the Masman curry. ก็เติมเครื่องเทศไปตามสูตรมัสมั่นครบถ้วนแล้วนะคะ ก็จะเพิ่มเป็นกะทิลงไปแล้วก็จะเคี่ยวนะคะ ตอนนี้จะเคี่ยวให้เข้ากับเนื้อไก่ ไทยมัสมั่นเคอรี่ มัสมั่น is fatty, sehr lecker. พร้อมเสิร์ฟค่ะ
Wow.